กี่ตัว
นับสิวันนี้ได้กี่ตัวนี่วันนี้ได้กี่ตัวนี่อันหนึ่งก่อน
อะไรนะเราดีเนาะ
ปีนี้มีเรือครับโอ้ยป่าน่ะน่ะ
อืม
อ้าแสดงว่ามันติดตะคืนนี่เนาะ
ตัว อืม คืนนี้บุละ
เต็มเรือแล้วบ่
ยังได้ครึ่งนึงแล้วคนน้อยยังอีกครึ่งนึง
ปีนี้มีเรือเอาปลาครับต้องเซลฟี่ก่อน <laughs> พี่ดิม
เรือก็ซื้อ เรือก็ซื้อให้บ่
เอาปลา
เรือก็ซื้อ
เรือก็ซื้อให้ปลาก็อยู่ในหนอง
จะซื้อดีใช่ไหมก่อน
แล้วทองจะไปไหน เราเจ้าของหนองไหนได้กินตัวเดียวนะ <laughs>
เรียกเอาปลา
น่าน่าดูพ่อได้ปลาแล้วน่ะ
เรียกเอาปลา
ดีมอยากเอาปลา
ใช่
เรือกับคุณพ่อนะ
อืม
โอ้แสดงว่ามันหลายอยู่
อืมมันหลายที่เลยปลาค่ะอันมองมาเอาว่าเอาบ่หมดนะลูกมันแล้วมันใหญ่แล้วมันก็ได้ลูกได้เต้าแล้วมันก็แพร่กับพื้นเลย
มีแต่ไซส์นี้
อืมใส่นี่เขามองจะใส่นี้ เออตัวน้อยกว่านี้มันก็บ่ติดมองเลยเขามองเขามองใหญ่
ยืนงามๆเนี่ยอันอันยาเลย ยูทูบ เนี่ย <laughs> เอาหน้าเอาตาผัวไว้เนี่ย <laughs>
ก็ก็ยังไปพุ่นเลยสิมายังใส่เฮาเฮ็ดหยัง
ซึ่งโยมันต้องอันอัน
เนี่ยพรวะ
เอเรียเอเรีย
เนี่ยพรว่าอัน เขามาซื้ออันกกนี่นะแม่ ต้นดอกอันนี้ อืม
โมได้ขายเด้อ
สองต้นเนี่ย
สิโอ้
เฮ็ดเฮ็ดดีจัง
มันตายที่มันจะซื้อแล้ว
เอ้าเฮ็ดกับบ่มีประโยชน์อย่างหมดทิมซื่อๆ
อ้าว
กับมันสิบ่ดี
มันยังภูมิใจได้ว่าได้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
บ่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 ได้ภูมิใจแล้วมันหมดซื่อๆฮะนอนตีแหละ มันบ่ได้อึดอันเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดอันนี้เลย
นี่ภูมิใจไหมคุณพ่อคุณพ่อเป็นอย่างนี้ภูมิใจไหม
ใจ
ภูมิใจไหมใจ อาหารหน้าไปส่งกำลังใจให้คุณพ่อหน่อยคุณพ่อทำงานหนัก <laughs> ปีนี้มีเรือมาเอาปลาครับ
ดวงดีส่ำใดแล้วสิ
ดวงดีซ้ำไดป่าก็อยู่ในหนองอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ
เรือก็
ยากก็มา
เรือก็ซื้อให้
เออ
ทางอันพายพวกโอ้ยมันคือดำ
อ้าปลานิลตัวนี้คือดำหือ
ก็เลยว่าขอนไหม
โอ้ยกขึ้นเบิ้งหน่อยลุง เอาไว้บ่วะ
บ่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 เอาไว้มันเฮ็ดจังได
เอ้ามันเป็นหญ้าได้ปลาดำเอ้าเจ้าบ่เห็นไก่ดำไก่ดำภูพานน่ะ
เออ อย่า กินพอให้เลย เอากระค่ากินอยู่คือเก่าเลยเอาไว้เห็น
อันนี้ปลาปลานินปลาดินดำน้อย
อยากเรือ
ห่านนี่
มือเฮ็ดจังไดบัดเมื่อแล้วผัดอยู่เฮือนผัดอยากไปหาแม่น้อย
หืม
บัดมาแล้วผัดอยากเมื่อมันแนวใด
ลงเรือไปหาปลากับคุณพ่อไป
ไปบ่แม่สิโยนลงนี่ลงไหม
ไหมลงลงกับคุณพ่อไหมนี่
ลงไหมแม่จะโยนลงเลยเอาไหม
ไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอา
อยาก
แล้วน้องอ้าวอ่ะ อืม
มาดูคุณพ่อเอาปลาตัวนี้นี่มันดิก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 อยู่นี่มาทางนี้
เนี่ยปันพระราชาแล้วหนูเนาะ
เทศเอา
อืม
สั่งทองบ่จับ <laughs> เอาเอิญอย่างวะ
บนอยู่ตามตาม
ยกขึ้นไหมดูลุง
เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วเอาขึ้น
เออฮะเจ้ายามเบิ่ละบ่
เออ กูอันนั้นใหม่
ขั้นมองขี่ขาดก็ยังติดเนาะ <laughs> มองแต่ปีกายนี่แม่นบ่
อืมมองกับอีกายนี่เริ่มเลย
มองกับมองเฮาแล้วเดี๋ยวนี้
บ้ามองเขาซื้อมอง
<laughs> บ้าคอยซื้อให้เจ้าสองด่างพง
บ่บ่มันขาดไปเพราะโซเปะแล้วเราซื้อมา
พ่อ
ครับ
พ่อ
ครับ
เอา
ปลาตัวใหญ่ไหมคุณพ่อเอาปลาตัวใหญ่ไหมเนี่ย
บ่
เอาไปลงหนัง
เอาปลาลงน้ำลูกไปอยากให้พ่อเอาลงน้ำอู้ยมาอยู่น้ำไม่น้อยรถซะ
เออปล่อยลงน้ำรถอีพ่อ <laughs> วันนี้วันพระนะอีพ่อนะ
อืมเอาปลาลงน้ำคนบอกโอ้คนบอกให้ลง
พ่อเอาไปลงหนัง
ปลาลงน้ำโยนลงน้ำเลยเนาะ
ใช่
อีนี่มันคือดับเนี่ยมีแต่สิหนังได้เลย
โอ้ดอกบัวยามนี่มั่ง
พ่อ ลูกมา
โอ้
<laughs> ขึ้นมา
ไปลงหนัง
ตัวใหญ่ก็วานนี่เนาะ
อืมตัวใหญ่กว่าวานนี่อืม
ยามอู
อืม้เอาไป
ยกขึ้นเรื่อยตัวนะ
เอา
นับสิวันนี้ได้กี่ตัวนี่วันนี้ได้กี่ตัวนี่อ่ะหนึ่งก่อน
เอา เอาเอาเอาไปยกหนัง
อ่ะหนึ่ง สอง สามสี
เอาเอา
่ ห้า
ไปยกหนัง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาเอาเอา ไปยกหนัง
วันนี้ได้เท่านี้ค่ะ
จี ของแม่
ดีมหอมแม่ อ่ะ ก็ดีมรักแม่ใช่ไหมล่ะ อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ช
เอาเอาเอา
มสวัสดีก่อนส
ปี ปีบอยยกหนัง
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะอ่ะ see you ด้วย
อยู่
love you ด้วย
เรียกอยู่
ครับ
เอาเอาไปยกหนัง
อ่ะจุ๊บท่านผู้ชมก่อนจุ๊บ
ได้เงินหลายปานใดแม่
ปุ๊บ
บ้าน ที่บ้านเจ้าบอก
หมวกหลุดแล้วนี่หมวกหลุดแล้วนี่ อุ้ย เต็มโทรศัพท์คน จะไปไหน โอ๊ยอืม อืมอืมอืม
จากน้ำแล้วไปจะเอาลงให้ได้ไหนโทรให้แม่น้อยดูดิเขินผู้สาว
มัน
อืมอืม เก๊กเราไหม
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนี่ยเก๊กเราเนี่ย
เก๊กเราอืมเออ
อ่ะส่งจูบให้ท่านผู้ชมด้วยส่งจูบ รักนะครับ รักมากมายรักทุกคน
รู้อะไรได้
<laughs>